မင်္ဂလာ สวัสดี สวัสดีทุกคนครับ ကဲရောတယေ ငိုနကလင်ချီပန်ပလနုံကဲန ငိုနကခွဲពីတခါရောတယေ ဒုန်တတာ မနုဖိနမအိဖိနုဖာနရတ ကဲတတတိပကလင်ချီကမူကြောန ချီကကဲကွန်ချတ်န ကဲကွန်ချတ်ကကှ်ခၞာရောတယေ ปลาอินทรีย์ทอดครับ ปลาอินทรีย์แห้งนะครับ แกงขี้เหล็กครับ แกงแบบมอญนะครับ แล้วก็มากินข้าวด้วยกันครับ มีพริกป่นมาด้วยนะครับ <laughs> สำหรับจินจุยนะตะ แควเราในเชียกัวแต่เชียในเราเนี่ยวอเราตะเย กายตาตาติกลึงเชียกับมูจอนะ มาครับเพื่อนๆ มากินข้าวด้วยกันครับ กายนุกแลกูเชียที่พันเดอร์ไลเดอร์แชร์กับโมมาตาเราตะ กายตาแฮลอนแกลนแต่ไปโซดกันนะ จุดละเปรอปลาทูเราตะเย ตำเนื้อปลาทูลงไปด้วยนะครับเนี่ย หวานมาก ดาดเข้ามาครับเราตะเย อร่อยมาก เจ้าชินให้ก็ได้นะ ฉ่ำๆ เลยครับ อาแตงนี่นะ อาแตงหลานเชียก็คอดอะ กลาดกลามาครับ ดาดกรอบเราเยอะ ข้อเราก็อร่อยมากจริงๆ ครับ คนไทยเขาจะแกงกะทิใช่ไหม เซมที่ได้เดินก็ได้เต้าของเราละ เดินกับปลาร้านะ พอจะเดินกับเน่าละ ตักใส่เลยครับ ปลอด ใส่พริกป่นด้วยครับ จะได้กินแซ่บๆ เป็นเรานะ ငေါ်နဟရောက်အနပ်မောရတယေ ရှေခွဲပရခါတ်မဲရနာ ဒေဒိုင်တော့တကလာ โอ้ย มาอู้ หมกปลาจิ้งจืด หอมพริกป่นมาก เข้ากัน เข้ากัน ปลาหมึกทอดครับ ไป เหนียว เต้น กรอบมากอะ หัวแตงเราละกรอบมาก เสียแต่ตีเตียงมันว่าไงกันนะ เสียแต่เตียงแจกนะ แปลกมาก เสียแขวะมาไม้อะ แขวะมาไม้ฮะเลยเปลตอะ แขวะมางานจันออดอะไรละ ว้า อร่อยมากครับ เข้ากันมากเลยครับกับแกงเนี่ย อันนี้มันจะออกเค็มๆ นะ อันนี้มันออกจืดๆ เนี่ย เข้ากันเลยครับ วันนี้ง่ายๆ เหมือนเดิมแต่อร่อยครับ เรียบร้อยนี่ปะ ใส่พริกสักหน่อยครับ จะหมดอยู่แล้ว แควปีเดคาดจุบประจินเจยดาวได้อีกก็เกียงเสียมกับเสียข้อมาข้อเจ้ามันนะ เมาประจินเจยกัน เสียเสียมาก็ได้ เนี่ย ออกหมดงานแค่เราจะเยอะ ข้อมาข้อ ซอยเงียบแล้ว พลาดได้ใส่ไม่เยอะนะ โอเคครับเพื่อนๆ อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อแล้วครับ อร่อยเหมือนเดิมครับ กับข้าวง่ายๆ แต่ก็อร่อย อร่อยทุกวันเลยครับ เชียข้อเราตะเยะโลโลนะ เชียก็ได้เชียมวยมวย เชียก็ประจินเจนเจ้ามาเราตะข้อมาข้อ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พันเดอร์ไลค์เดอร์แชร์เนี่ยเราตะแต่นู่นนะ มูเชียบลันมูกลนบันดีมันจะมวยเปยเนี่ยนะ เล็บกอมสหอดสำหอดสำหอดก็ ตังกูนระอาว บ๊ายบาย